ประทับใจสถานที่ครับผม ก็มีห้องน้ำอำนวยความสะดวกนะครับครบครันแล้วก็มีอาหารให้ตอนกลางวันนะครับเอ่อได้ไม่ต้องออกไปซื้อที่อื่นนะครับ แล้วก็ เอ่อการตรวจเช็คก่อนขึ้นห้องสอบเป็นด้วยความเรียบร้อย
บรรยากาศวันนี้ก็ดีนะคะ โดยรวมก็ดีโรงอาหารก็ดีนะคะ แล้วก็ผู้คนก็เยอะมาสอบกันเยอะนะคะ ส่วนการสอบวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
จริงๆแล้วก็คิดไว้อยู่แล้วนะคะว่าเอ่อมาตรฐานของมหาลัยที่ออกสอบเนี่ยน่าจะแบบ วัดคนวัดเอ่อความรู้ที่แบบว่า ต้องต้องยากอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่า ก็เตรียมตัวมาในระดับหนึ่ง แต่ก็ ก็ยากไว้อยู่ดีค่ะ ก็ต้องรอลุ้นค่ะ
อาศัยในการติวออนไลน์ค่ะ แล้วก็ทบทวนเนื้อหาที่เรียนมาในช่วงปริญญาค่ะ อ่านหนังสือก็มากค่ะ วันนี้ทำได้ค่ะ
อ่าตอนเรียนมัธยมเคยมีครูวิชาสังคมคนหนึ่งครับ เหมือนผมก็มองเขาแล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งอยากอยู่จุดที่เป็นครูที่มามีนักเรียนนั่งดูอยู่ แล้วก็เอาความรู้ของตัวเองมอบต่อให้กับเด็กรุ่นหลัง
การที่เราจะเป็นครูที่ดีอย่างแรกคือเราต้องมีความเข้าใจในตัวเด็กก่อนว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีบริบทไม่เหมือนกัน เราก็ต้องหัดทำความเข้าใจเด็ก แล้วก็เอาใจใส่เขามากๆครับ
ก็คาดหวังว่าตัวเองจะได้ สอบติดบรรจุข้าราชการค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นครูตามความฝันของตัวเอง
ถ้าสอบติดก็จะดำเนินการตามแผนของตัวเองเลยค่ะ ก็คือเป็นครูเป็นข้าราชการต่อไปเพื่อพัฒนาเอ่ออนาคตของชาติดูแลเด็กๆต่อไปค่ะ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ พี่ๆน้องๆว่าที่คุณครูในอนาคตนะครับสู้ๆครับ
ถ้าสอบได้ครั้งนี้ก็จะไปปฏิบัติในหน้าภาคคอค่ะ ให้เต็มที่เพราะเพื่อที่จะได้คะแนนเยอะๆมากกว่านี้ค่ะ
ในการเตรียมสอบคือหลังช่วงในการสอนนักเรียนนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับก่อนนอนนะครับเป็นการทบทวนความรู้นะครับ แล้วก็ได้เปิดวิดีโอนะครับในการจำนะครับจากติวเตอร์ต่างๆนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในการสอบครั้งนี้เพราะว่าที่อ่านมาก็มีตรงอยู่ครับ <laughs> ก็คงต้องไปแก้บนก่อนครับ <laughs> แล้วก็เออถ้าลืมไม่ได้เลยอย่าลืมก็คือการเตรียมนะครับเออภาคคอต่อนะครับว่าต้องเตรียมพอร์ตแล้วก็มานำเสนอครับ
สถานที่สอบครั้งนี้ก็มีการจัดการอำนวยความสะดวกได้ดีครับ ไม่ว่าจะห้องน้ำหรือ อ่าห้องสอบ อ่าการตรวจตาอะไรต่างๆทำได้ดีมากเลยครับ